สบายดีป้าลุงเบิดสุผู้สุคนจ้า
ไป
มื้อนี้เราลงมาลุ่มพี่น้อง มื้อนี้สิมาสอนจ้า
แม่คนลงมา
ทาง
หาสอนได้จ้ะพี่น้องเด้อสบายดีจ้าพี่น้อง
ทางสะอ้นนี่สิขุดจิหล่อเด้อพี่น้อง
ทางนี้ก็ขุดกิโลทางนี้ก็
พี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้ะป้าลุง
ทางนี้ทางก็อุ่นท้องเอากำลังก่อนพี่น้อง
เติมพลังแม่ม่านกะ
เติมพลังเติมพลังเนี่ยมา
เลาะบัดนี้แม่อ้น
ย่าง
ให้เข้าลงก่อนเห็นว่ากันมันสิไหลขึ้นคอ
น้ำมันบริคุดน้ำหมูดอก
ให้มัน
ถือคู่ให้เขาซื่อๆบอก
ถือขู่ให้ซื่อๆ
มาซื้อผู
ไปทางเฮาไปพุ่นเนาะน้องพร
สบายดีลุงป้านะ
อ่ะส่งอีทองขาด
<laughs>
ยัง เอฟ ซี เบิ่งแน่นะ
ปิดหลังมาดูน้องทอง
เข้าป่านี่ข่อยยังขาด
ปิดหลังมาเบิ่งดูค่ะ
อือ
ใส่รถและส่งขาสิเป็นหยังปิดหลังมาเบิ่งดูค่ะ
เออ
อาย
ไม่ใส่
ส่งแพ้
ส่งขาด <laughs>
ยังมาเดี๋ยวอาย
อืม อาร์ เอ็ม ซี ไปไปไป
อ่ะถือแยงมาเรียบร้อยสิลงไปสอนกับน้องพร
ลงนี่ก่อนบ่นี่
คนละทางเลยเนาะ
ห่วย
ทางสะอุ่นไปทางคุงยัง
ลงนี่ก่อนเนาะก่อนเนาะ เฮ้ย
ความชื่อขุกอายพี่น้อง
เอา
เขาอดอยากเอาไปดูดน้ำ
เอาไปรถเอาไปรถอ้น
เอาแม่เราคือบอกกติกนำอันนั้นไป
เออเออ
แม่เรา
หืม
เนี่ยบุยูนะบะ
แม่เราไปหิวน้ำบ่
บอบอ สอนไปคราวเดียวลงกันที หลอกไปตามคนเดห้องผู้เดเอออ่ะเราเออรับทั้งทั้งต้น รับทั้งไปนี่นี่นี่ลงนี่ก่อนไป
นี่ปลานี่นี่ข้างในนี่น้อย
อืม
เนี่ยปลานี่น้อย เอาเสือขยาวถอดไว้ไม่น้อยเสือขยาว
รับรับเออ เออ
บอจะจับขู่น้องทองบริสอนดอก
ไปไปไปลงลง
แม่น้อย
มีแต่น้องพรกับแม่น้อยสอนจะบริสอนดอกน้อง
บอกที่ไหนจะจะลงเก็บปลา
แม่เราก็เอาขึ้นเทิงพี่จะได้มันสิเปียกเสือเจ้าอีหละคำแพง
โอ้ตาย
เอาเสือ
อืม
เออข้อขอน้ำแน่มันยาวอะไรกับข้อขอน้ำเออ
ไปหาเก็บหอยเด้อ แม่น้อยเก็บหอยเด้อ
เออเอารถหอยก่อน
อย่าย่างน้ำได้
อย่าเผาคอยคอยกวนพวกคอยกวนผู้
ระวังมื่นเด้อน้องทอง
ไปรับพุ่นนะคอยไปก่อนผู้
อย่างน้ำดิ
อืมไปไปซะ
มันเย็น มันเย็นดี
สอนนี่นี่คนบอก
หาปลาซิวนั่นนะ
ไปไปทางพุ่นเจ้าผู้ดิมันลงพุ่นคือหมดแล้วนะ
ลงทางได้ไปหาเก็บหอยกันเด้อนะ
ไม่ใส่บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ระวังเสือเปียกเด้อ
ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นพุ่น เดไปเดไป
เอามาปัน
อันนี้ใกล้แล้วนะ
เอาปลาซิวนะครับ
เดไปเดไป
ยึดแม่น้อย ไล่เอา อุ้ยปลาซิว
อย่าปาก
เดี๋ยวป่า
เดี๋ยวมันเข่าเอง
เนี่ย
นี่ เด้ <laughs> เด้อุ้ยพอได้อยู่ได้หันน้องนัด
คอยไล่เอา
เออ
มา
ไล่เอา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
คู่คู่น้องท้องเอาคู่มา
ได้ถูก ทำสิสอนบ่สอนซับ
เออไล่เอานี่แล้วมันง่ายเนาะ
อืม
มามาที่เจาะเอามาเลยมา
ได้ในน้องในเฮงไลมาหน่อยนี่นะ
เออ
หยุดลงสอดตะลุ่มก่อน
เออ
นะ
ลงกระโดดไป
ลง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 
เอาลงอันนี้เลยนี่นี่อันลงในรถนี่นี่นี่พอนี่ เฮ็ดได้นี่
มันขาด
บ่มันบ่ขาด ปลาจัง
ขาด ขาดตัวหนึ่งเดียว
มันบ่ออก ปลาจังบ่
พาจึงบอก
บ่ออกเชื่อคอยนี่นี่เอาเอาเข้านี่โลดนี่
น้ำนี่ลึกอยู่เนาะ
บ่ต้องบ้านออกไปอย่างนะ
อืมอืมอืมพ่อเขาบ่นี่
นี่เห็นไหม
กูนะคะ
ว้าย
ลันทีคือหลายหลาย
โอ้ยนั่นนั่น
อืมเออเออเออ
มันก็เข่งอยู่ดอก
หอมอะไรอร่อยป้าโช
เลิกแห้งดอกนี่
ธรรมดา
ปลาดี เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นมันนี่โอ้ยจ่ออะไร
บ่ได้ใช่บ่
ได้
ไม่ใช่บ่
บ่ได้บ่มีปลา
โอ้ย
บ่มี
ทอง
บ่มีหด
ฮอดปลา
โอ้ย
บ่มีฮอดปลายังหยั่วให้ลงน้องทองนี่เฮ็ดแล
โอ้ย้เชื่อแม่ทองมันปิดเนี่ย
ว
โอ้ยเนาะข่อยละท้องนี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ผู้
เปลี่ยนทางใหม่เด้อพี่น้อง ทางนะ
เยอะมากเลย
เลย
พ่อน้องออกบ่สลามเจ้าออกบ่ เอาออกเบิดแล้วนะ
อืมทางนี่ตื้นคักอหลีเนาะ
โอ้ยตื้นเลย
โอ้ยดับเลยไม่น้อย
นี่บ่กระปาซิวน่ะ
นั่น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 
หลับอยู่ใต้ตู้
โอ้ยหอย
ลงไปแล้วจ้ะ
หอยของผม ไป ดับเลย
ขาดนั่นเด้อเด้อ
หาแกป้าน้ำตื่นอะไร
อย่าปากอย่าปาก
เขาจะมาอยู่ข้าง
อืม
เขาจะอยู่ข้างหลังมันอยู่ถับมันก็สิไล่ออกเลย
เอาเอาจ้ะ
เฮ็ดจ้า
อย่าปากอย่าปากป้าสิตื่น
ยาวโพด ไปออกมา เอาเด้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 เอาเด้เข้าแล้วเข้าแล้วโอ้ย โอ้โหโอ้เจ๊เจ๊
คือออกมาคือออกมา
เด้เด้เด้
นั่นไม่น้อย
เด้เด้เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
มันบ่เอาเลย
เข้าแล้ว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 
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ต่อไปเลย เจ้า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 
เข้า ไปเลยเนาะ
อืม โอ้ยอุ้ยถือคุยางเข้าไปนั่งเดินนะ
แห้งหอม
เขาขึ้นพี่ เขาแล้วเขาแล้ว
เด้เด้เด้เออ
เกิดป้าไม่ได้เดี๋ยวนะมาจากเรา เขาแล้วเขาแล้วเขาเขาเขา
มันสิออกมันสิออก
ต่อไปต่อ
ลัดไปเบิ่งก่อนลัดเอานี่เอาหน่อยไม่เอาแหงไปเอาแหงออกบัดนี้เอานี่อืออันเด้ มันก็ไปหมดแล้ววะอืออันเด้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 
คนคนคนอุ้ยมันจ่อให้เอา
น้องทองย้ำออกดูน้องทอง
เอาเข้ามา
ขึ้นนะขึ้นบัดนี้
อันนี้เด้
เอามาคันนี้มาคันนี้
นี่ ได้อยู่ได้อยู่
ระวังฉลาดเด้อ
ให้ตอนนี้ก่อนปะ
ไปสอนต่อเลยนะ
เออลงนะแม่เลย หันลงนะแม่
อุ้ยกระปู
อ่ะกระปูกระปูทองคุบเอาทอง
เอาเอาลงพุ่นน้อยนะ
คุบ
นี่ได้แล้วเออได้แล้ว
หอยน้ำนี่เด้
ทางหอยอ่ะกระปูนี่นี่ป้าดิ
ไปไงไปไง
เออลัดเข้าลัดเข้าลัดเข้า
เออไปไงไปไง
อันนี้ป้าป้าพี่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  มันโลดแล้วนี่ซะมันเข้า
เห็นนานๆไปพูดละ
ไล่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 มันเข้าไว้
เดี๋ยวมันเข้าไปไหลน้ำพ่อก่อนเด้อ
เออไปไปไปไล่ห่างพวก โอ้ยเนาะ
ลองจับนี่
พวกนักก็
นี่อะไรนี่
ไหลไหลปลามาเด้อพี่น้อง
เออเออเออไล่มา
ได้หอยหอย
เออเอามาเลย เออเออพี่พี่พ้นพ้นนี่ เอา ยกยกยกมานี่
ยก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 
ยกเลยเออฮันเด้
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยออกหมดแหละป้าเฮา
ไม่ได้แล้วผู้แย่งก็ขาดอีก เอ้า
ไปเก็บเอาเก็บเอาก่อนไป
ยกนะ
บ่ได้อีกแล้ว
เอาไปดิ
ได้แต่หิน
บ่ได้มาจับลูกเอาขู่ชิลมนะ
อืม เอาคู่แม่เอาคู่แม่เอาปูน้อยเอาแน่นะน้อยอย่าได้ตีนนั่นท้องท้อง
นี่
มามามา
มื้อนี้บ่มานปานใดเนาะ
อยู่น้องผู้
ลงห้องพูดอะไรผู้ผู้ผู้
อยู่น้องคุณมา ไปคือขู่ยางน้ำฮะ
ออกไปพุ่นแล้วป้าน่ะโอ้ยหัวแยกมึงขนาดเออก็ต้องเฮ็ดนั่นละมา
มันมีมันมีง่าไหมผู้
เตะน้ำไหลผู้ผู้เตะผู้ไหลไหลเด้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  เด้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  โอ้ยบ่บ่แพ้ป้าแล้วเฮานี่บ่ บ่แพ้ป้าเลยพี่น้องเลย
มันออกไปเบิดแล้วทางเฮา
ออกหมดแล้วเนี่ย
ผู้ทางน้อยผู้ปะออก
นี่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 อยู่หม่องนี่
มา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 ผู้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 เห็นบ่เลี้ยวบ่พุ่นเลี้ยวบ่ข้างหน้าผู้ผู้ผู้
ไหล
เออ นี่ดักมันดักดักดักมันนี่ ไล่มานัด
นี่อะไร
เอาจะหน่อยลื่นซะนี่
ผู้นั้นน่ะมันขึ้นผู้เบิดแล้วผู้
ผู้เด็กผู้เด็กอ้าวผู้นัดนี่น้ำไหล
ผู้ผู้ผู้ มาจับนี่อ้าว ผู้ผู้ท่านถือ
ครับก่อนมือหนึ่งก็ได้เออนั่นนั่นแหละเออ ไล่มาเออเออไล่มา
นี่
เออมาคอยรัดอยู่เดี๋ยวนี้
อะไรไปนั่น โอ้ยคนกระเตะ เอาขึ้นแล้วแม่เอาขึ้นนั่งขอมีมือ
เอาเอามาในไม่เขียวอะไร
จอย
ได้อยู่หน่อยหนึ่งเอาเอาเอารถผู้ปลาลงหลุมผู้ปลาบ่เป็นท่าอะไรบ่ ท่าโพดทูนะ
ขอ ไม่น้อยมันก็ออกว่าแต่ไม่น้อยออกอยู่
มันยกกันได้หิน
นี่
อีปูโอ้ยได้หลายเลยอีปูเอามามามาเอาก่อน
โอ้ยได้แล้วปู
เก็บเก็บเก็บมาเก็บยังไงมาเลยนี่
เออเออเออเก็บยังเลยอ่ะเด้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 
ได้ทองแฟ
คุณยัง ต้นของตัวบุ๊
ได้ทองแฟ ได้ทองแฟ
ไป
อ๋อได้แต่ขี้คุย
นักมันยัง
มันจะเผาไหมเผาใจเย็นๆคอยไปไหมเออ
ปั๊มอยู่ทางหลังแม่เจ้าปั๊มอยู่ทางหลังพี่
อืมคอน
เจ้าเราไปหลัดหน้ามัน
ย่างไว้ไว้ค่อยๆโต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 จังสินี่นี่ไหลมันนี่นี่เออเออเด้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 อันนี้มันก็เข้าแย่งเข้าละบัดนี้เด้นี่เด้อ่ะนี่เออเด้เด้เข้าเลยเห็นบ่ฮะอ่ะอันนี้เออ
ไหลมันยุดยุดไม่น้อยชึ่งหันละ
บ่มันสิออกปะปะ
ขึ้นก่อน
เอาขึ้นก่อนนี่ เด้ ได้หลาย
ป้ามีแต่ปลามันอยู่ในหินเนี่ยเนาะ
นี่นี่ สอนนั่นได้ มันมัดเด้อ
อืมแค่น้อยไปยัง
สอนนะ
นี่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 ป้านี่เลยเอามา
ไอ้
เออเอาเอาเอาน้อยแน่เอาเออเอาเอาน้อย
ปูหน่อยแก
เอาเอาก่อนมันเก็บก่อนนะ
อู้อู้
ยัง
แต่กระปูอีกแล้ว
อ่าโอ้ยเจ้าจังโซนเอามาเก็บท้อง
ไม่ยัง
ถ้าอีปูน้อยฮะ
ไปเลยปะจ๊ะ โอ้ยมากันยังกำลัง
มากระอย่างนำ
อ๋อ
หมอนี่หลับตาแล้วคู่ผู้สด
ปูหายแล้ว
มันไปแล้วเห็นบ่
ไปนะพลเนี่ยอุ้ยเห็นแล้ว
อืม เอาอีปูมา จำใส่มะขามหน่อย
แซ่บเด้เนาะ
อุ้ย
มาคำหน่อยตู้เย็นไม่หน่อยนี่
จำเออมะขามเขาก็มีเขาตำดิบๆบ่ได้ แซ่บมันยังในทง
ช่วงที่เชฟอัน
แต่คันนะคันได้ ปลาซิวหลายเลยสิ เสือเมื่อยายนิดเราอยากกิน
เนาะ
เออไม่เท่าเราอยากไม่พอเลย
ที่ได้น้องไปสอนมันหน่อยในน้องก็สอนพ่อเนาะ
หาให้แม่คอยทน ย่านปิง
อุ้ยในห้องขึ้นไปหุ่นเรียกสอนขึ้นมานา
แห้งนี่พอเลย
อุ้ยปลาซิว
ออกเลย
เดี๋ยวทางนี้ก็น้ำนะอยู่
ดีๆเด้อผูเลย ท้องเลยหันมันเหี่ยเด้อท้องเลย
มันเหี่ยเอาเงินเด้อ
คุณนะ
เอ๊ะเขาอยากนะ
ค่อยเด้อค่อยเด้อ
เอา
มาค่อยจะกินคุณ
โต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 
ต่อ
เลือแตน
เจอแฟน
แหลนนี้เลยไป
ทั้งเครื่องอยู่ ท้อง เรา เราบ้างทิ้งเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาใจร้อนจะไปหลัดหน้า
ไม่ไม่ไม่หินหินหิน
โอ้ยมันกับมีที่ปากะ
หินหิน ป้าสิออกหมดเลยตายเลย
น้องพอในเบิ่งทรงนี่เป็นกระเทยเลยห้องกรีดกราดกรีด
มัดที่คอ
อืม
กราดอยู่พี่น้อง
เลือกพอฮอน โอ้ย
ไม่ที่มือสั่นอะ
ไม่จะได้มาทางกูไปมุดมุด
น้อยน้อย
อืมเลือกอะไรดอก
เอา ขุได้กัน
ถือตี
ป้าพี่น้องบ่มีทางลง
ตลอดตลอดโอ้ยเอาขึ้นมาไหมล่ะ มันก็บ่ได้แล้วเสียเลยเสียหาย
เดี๋ยวมันเลยผู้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 อยู่ผู้ไป มีฟ้าหลายอย่างนี้เด้เอาไปแน่ฮะ
มาสอนอยู่น้องใหญ่ก่อนเด้อพี่น้อง
ซื้อได้บัตรค่ะ
ทอดอะเด้พี่มีพรเด้ นั่นนี่วิธีทอดนะเอาน่ะลงเออ
มาเอามาก่อน เต็ม
โอ้โหโอ้โหเด้เด้เด้ โอ้ใจเย็นใจเย็นมันมาอยู่ดอก เด้เด้เด้โอ้โห
ไม่น่าจะเข้าออก
พี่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 มามันไปถุง
แล้วก็เรียกคนจะไม่มา นี่หอยที่มาเต็มไปแล้วเออ นี่เอาเกิดคอยป้ามันนี่ได้ไหมน้อย
เออเออ
คือบ่ใส่เกิบทอง
ไม่อยากมองคอย
เอาขึ้นก่อนพร้อม โอ้ได้ไร
ที่ไม่น้อยไว้มีอีปิงขอชวนมา
ย่านเลยเฮ้ย ได้ไรได้ไรได้ไรเอาเอาจับจับ
จะมองกับ
เก็บเก็บเก็บมันนี่
ยามเบ็ดคอยก่อน
ได้หลายเด้อพี่น้อง
ได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ยนี่อยู่ในนี่ใครแน่ เอาเก็บไม่ทอง มือเลือกเอาเอา
น้องพรเพิ่นยามโมงเด้อพี่น้อง
เอาเอามาเจ้าเจ้ากันเลยงอกมันเลย
ไปเจอแบบนี้
เออเออเดไปจับน้ำสิ
น้องพรกับแม่น้อยก็สอน
เอาเอาเอา
ไปอย่างมันนะ
เอากระยานี่นะ
มาเลยเขาปูสามโต
เดี๋ยวเดี๋ยวท้องเดี๋ยวพอได้อยู่ในนี้ได้
เอาแล้วคนที่ได้แล้วกินอ่ะ ไปกับเพื่อนฉันคือการบอก
กูก็มานั่นล่ะ
ชนะเลยไปเอา
โอ้ย
เย็บมาที่เลยย่านเบ็ดกะเว้ย
ก็ใส่ง่วงหลับแล้ว
โอ๊ยตาย
โต
ต่อ
ไม่ได้ซ้ำไป
ไปเถอะ
บ่ได้เลยพี่น้องวันนี้อะเฮาก็สิไปหา
อืม
นี่ป้าไม่ใช่ออกไหมเนาะ
เห็ดข้าวเปียกเนาะ
ไปเอาคู่มาไปท่องไปมันไปล่างแน่
พอดีเฮาเห็ดแล้วก็ถ่าสะอ้นเลยเนาะพอดีสะอ้นมาก็ได้พอดีกินนำกันแล้วก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง
เออ เบิ่งกันเบิ่งคู่ก่อนนะลูกเบิ่งคู่ก่อนเด้อ
ช่องแม่น้อยแฟมิลี่ด้วยจ้าพี่น้องแม่น้องพ่อก็ลาไปเอาขู่ด้วยจ้า
ไป
นี่พี่น้องเฮาได้กะ
ก็ไม่ได้บอกไอ้พูดหรอ
อืมไปล้างแยงก่อนมา